แต่ด้วยความเป็นผู้หญิงอะนะ จึงต้องซ่อนพลังนี้ไว้ นางจะสามารถปิดบังพลังนี้ได้นานแค่ไหน เชิญติดตามได้ใน Mulan ลาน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 
สวัสดี ท่านพ่อท่านแม่ วันนี้มีอะไรกินบ้าง ข้าหิวหิว
Mulan ข้ามีเรื่องสำคัญจะคุยกับเจ้า ข้าว่า ถึงเวลาแล้วที่เจ้าจะต้องออกเรือน
ข้าไม่แต่ง ข้าจะอยู่กับท่านพ่อท่านแม่ ยังไงยังไงข้าก็จะไม่แต่ง
ไม่ได้ไม่ได้ เป็นสาวเป็นแสไม่แต่งงานป้าข้างบ้านจะนินทาเอานา ตอนสมัยอ้วสาวๆเนี่ย มีผู้ชายมารอเต็มห้องไปหมดเลย เจ้านี่ก็หน้าตาออกจะสวย แต่ว่าน้อยกว่าข้านิดนึงนะ ทำไมถึงไม่มีผู้ชายมาเอาเลยนะ
ไม่เอาอ่ะท่านแม่ ยังไงข้าก็ไม่ยอม
อย่าไปว่าลูกเลย เจ้าได้แต่งงานก็เพราะข้าหลงผิดนั่นแหละ
ไอ้ยาอาพี่พูดออกมาได้ยังไง ไม่ได้ไม่ได้ ยังไงก็ตามเนี่ยว่าก็นัดแม่สื่อมาแล้ว ไปไปรีบไปแต่งตัว อย่ามัวช้าๆรีรออยู่ได้ สวัสดีอาแม่สื่อกิมลือเชิญเชิญเข้าบ้านมาได้เลย อาหมูร้านเนี่ยรออยู่ข้างในแล้วเชิญได้เชิญได้
เนี่ยเหรอหัว Mulan หน้าตาก็สะสวย แต่กิริยามารยาทเนี่ยดูไม่เป็นกุลสตรีเลยนะ
ป้านี่เป็นไร ไม่เป็นกุลสตรีแล้วมาทำไมฮะ
บ้านนี้สั่งสอนลูกสาวยังไง ถึงได้มีนิสัยแบบนี้
เจ้ามาว่าครอบครัวข้าแบบนี้ยังไง ออกไปจากบ้านข้าเดี๋ยวนี้เลยนะ
เจ้าทำอะไรลงไปเนี่ย Mulan
ประกาศประกาศ ตอนนี้ทางตอนเหนือของบ้านเมืองเฮาโดนข้าศึกบุก องค์จักรพรรดิมีรับสั่งให้เกณฑ์ผู้ชายไปเป็นทหารครอบครัวละหนึ่งคน สกุลหัว
ทำไมพ่อข้าถึงได้ไป แล้วบ้านข้างๆถึงไม่ได้ไปล่ะ
ก็ป้อสู่เขาบ่ได้เฮียนรอดอนะกะ
อุ๊ยเขาได้เฮียน
ขาเจ็บจะไปรบได้ยังไง เหมือนเอาชีวิตไปทิ้งไว้ในสนามรบเลยนะ
ข้าต้องไป นี่มันเป็นหน้าที่ของประชาชน ยังไงข้าก็ต้องไปอยู่ดี ข้าคงไม่ได้กลับมาแล้ว ดูแลแม่เจ้าด้วยล่ะ
ท่านพี่
ตัวเรานี้ อาจจะเป็นเจ้าสาวแสนดีมีใจ คงจะอายทั้งครอบครัวบทบาทนี้ ไม่ใช่ตัวของเรา นี่นะ คงได้เห็น หากจะเป็นตัวฉันอย่างทุกวันรอมา คงจะพาครอบครัวต้องเศร้า
สาธุท่านบุญชู ช่วยปกป้องข้าด้วยเถิด
ไม่ต้องห่วงนะ ข้าจะคอยปกป้องเจ้าจนกว่าศึกนี้จะจบเอง
เฮ้ย ขอบคุณนะท่านบุญชู ที่ท่านมาช่วยข้า
รีบไปกันเถอะ เดี๋ยวพ่อแม่เจ้าจะตื่นก่อนนะ
ที่นี่คือที่ที่ข้าต้องมาฝึกจริงๆใช่ไหมบุญชู
ใช่จ้ะ แต่ทำไมไอ้แก๊งนี้มันน่ากลัวจังวะ ข้าไปก่อนนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไหนบอกว่าท่านจะช่วยข้าไง กลับมาก่อนท่านบุญชู
เฮ้ย เอ็งเป็นใครวะ ไม่เคยเห็นหน้าเลย
ข้าก็ไม่เคยเห็นหน้าเจ้าเหมือนกัน แล้วเจ้าน่ะเป็นใคร ดูรูปทรงหน้าอย่างนี้แล้ว เหมือนจะเป็นคนบ้านเหนือ เขาบอกว่าคนบ้านเหนือไม่เว้นแม้แต่เด็ก
เจ้าพูดกับลูกพี่ข้าอย่างนี้ได้อย่างไร รู้ไหมแถวนี้ใครใหญ่
ฮะ อะไรใหญ่
หยอกย้อนบ่เฮ้ย จัดมันสักกำบ่
จัดอะไร
ก็จัดการมันแน่ มาคนเดียวจะยาก เดี๋ยวจัดหื้อทั้งทิก แท็ก โท
โทะ ทะ
เฮ้ย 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 การแสดงเลยนั่น นี่มาถึงแรกก็จะต่อยกันเลยเหรอ ไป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  เก็บของ เดี๋ยว 10 นาทีเตรียมรวม พอก่อน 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 วันนี้พอแค่นี้สำหรับการฝึก หลังเลิกแถว ขอให้ทุกนายกลับไปพักผ่อน เพื่อเตรียมฝึกต่อในวันพรุ่งนี้ เริ่มแถว
ฮ่า วันนี้ฝึกหนักจัง ขออาบน้ำฟินๆหน่อยละกัน เฮ้อ ทำไมสบู่มันหล่นเนี่ย สบู่อะไรมันจะรั่วได้ขนาดนี้ เฮ้ย ทำไมข้ากินไม่ได้สักทีนะ เซ็งจัง
มันมากันแล้ว หมู่บริหารมันมาหน้าค่ายเฮาแล้ว ทุกคนเตรียมตั๋วฮบ
เฮ้ย เป็นจะใดเจ้าแม่ทัพ ว่าจะใดบริขาน วันนี้ข้าจะมาเอาดินแดนแถบนี้ แค่นั้นแหละ บอกเลยว่า พวกเขาบ่มีสิทธิ์มาเหยียบดินแดนของข้า โอ้ อย่ามาอู้อย่างอี้ล่ะ แสดงว่าวันนี้ต้องเตรียมขุดอุโมงค์ฝัง ก็ฝังสู่เขานะกา โห ใผจะโดนฝังเดี๋ยวก็ฮู้ ไปหย่อนหัวมัน
ได้เหมือนเอียกะ มิสเตอร์บริขาน กำนี้ขอนักๆ ตะเนี่ย เนี่ย เนี่ย
เออ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวจัดหื้อแบบเต็มคาราเบล
มานี่มา เจ้าเป็นใครกัน ทำไมบอกข้าถึงได้
ทำไมข้าต้องบอกเจ้าด้วย ถ้าเจ้าอยากรู้ก็มาหาคำตอบเองสิ ถ้าเจ้าทำได้นะ
ดูแล้วรูปร่างเป็นชาย แต่ท่าทางอ่อนแอนอย่างกับผู้หญิง หรือว่า <laughs> ข้าจะเปิดโปงเจ้าเอง
ถ้าคิดว่าทำได้ก็ลองดู
ไม่ได้ดักเจ้า พี่ไม่ได้ดักเจ้า พี่ไม่ได้ดักเจ้า พี่ไม่ได้ดักเจ้า
เจ้าทำอะไรข้า
นี่สินะ ตัวตนที่แท้จริงของเจ้า
นี่เจ้าเป็นผู้หญิงเหรอ เป็นผู้หญิง แต่ยังจะมารบกับชายชาตรีเยี่ยงเรา ละเลยหน้าที่ของกุลสตรี แถมยังมาหลอกลวงข้ากับคนในทัพ ถอยมาสักเตื้อ ที่นี่มันไม่ใช่ที่ของเจ้า อย่ามาให้ข้าเห็นหน้าอีก
ทำไมพวกเขาต้องด่าข้าถึงขนาดนี้ ข้าแค่อยากจะช่วยพ่อของข้าที่ขาห้านกระโดะกระโดะแค่นั้นเอง
นะ Mulan ไม่เป็นไร เจ้าอะกตัญญูอาสามารบแทนพ่อที่ป่วย เจ้าทำถูกแล้ว เจ้าต้องเชิด ไม่ต้องไปสนใจคนพวกนั้น อย่าไปแคร์ เรามันตัวแม่อยู่แล้ว
ใช่ ข้าเชื่อว่าสิ่งที่ข้าทำนั้นน่ะ ถูกต้อง ข้าต้องเชิด
ข้าเห็น Mulan
เห็นอะไรเหรอบุญชู
องค์จักรพรรดิถูกไอ้บริขารจับตัวไป Mulan เจ้าต้องรีบไปที่พระราชวังตอนนี้ เดี๋ยวนี้เลย
ฮะ ว่ายังไงนะ งั้นข้าต้องรีบไปช่วยองค์จักรพรรดิของข้าแล้ว
ไปเร็ว Mulan เจ้าต้องรีบไปแล้ว Mulan ไปเร็ว
หยังกะ ยังมันงามแต้ แล้วนี่อย่างจะไดเนี่ยจักรพรรดิมันอย่างมาอยู่จริงอีสงสัยวันนี้ต้องเข้ายึดละแบบหมอหมอหมูจ้า ไปจับตัวจักรพรรดิมาฮื้ออ้ายกับหรอฮะ ก้านได้ไหนวะ องครักษ์มันท่าจะเก่ง พอท่าแล้วปูกปีก จะอีต้องปะหากรรม
แค่ให้ฉันได้บอกคำสักคำพูดในวันที่จำต้องเจอ บอกให้รู้ว่ารักเธอมาก
โอ้ปากนักบ่า อูมามิ
อูมามิคิมิโนโตะ
ลำก่อ กะเจ้านั่นนะ จักรพรรดิ
โถ่เอ้ย ไอชาติคางคก ไอ้ลกแผ่นดิน ไอ้ลิ้นสองแฉก ไอ้แหวกกอหญ้า ไอ้บ้า500ไอ้ปวกใต้หลังคา ไอ้หน้าปลาจวด ไอ้กวดท้องร่อง ไอ้บ้องกัญชา ไอ้ปลาไม่กินเบ็ด ไอ้เห็ดสามสี ไอ้ชะนีสามรส ไอ้ตดเสียงดัง ไอ้ช่างตีเหล็ก ขอบคุณมากที่ยิงแม่ค่ะ
พอสักที ท่านหยุดเถอะ ไม่เห็นหรือว่าเขาน่าสงสาร เฮ้ย ลืมไปละกะ หืม กฎข้อแรกของเฮา คือ ห้ามขัดใจ๋อ้าย
หยุดนะ เจ้าเป็นใคร ถึงกล้ามาทำร้ายจักรพรรดิสุดปุ๊กปิ๊กของข้า
แล้วเจ้าเป็นไผล่ะ ถึงกล้ามาขัดคนอย่างบริขาร
ข้าจื่อ Mulan และเจ้าล่ะเป็นไผ
ข้าบริขารสายชิว โนวัน นัมเบอร์วันของวงการ
อันเจ้าก็ผ่านแล้ว ตึงนี่เจ้ามาป๊ะตั๋วตึงพรสวรรค์อย่างข้า
Mulan ข้ามาช่วยเจ้าแล้ว
ผิดตัวโว้ย ก็นะ ขอบคุณที่ทุกคนช่วย เดี๋ยวข้าจะตบรางวัลให้ทุกคนอย่างงาม แต่ตอนนี้พาข้าไปหาก่อน
พวกข้าต้องขอโทษเจ้า ที่พูดจาไม่ดีและไล่เจ้าออกไป เป็นผู้หญิงนั้นไม่ได้ผิด เจ้ามีความกล้าหาญอย่างมาก พวกข้าขอนับถือ
ข้าไม่ถือโทษโกรธพวกท่านหรอก อย่าเศร้าไปเลย พวกเรามาฉลองกันดีกว่า Enjoy!
ไม่กล้าจริงๆ ไม่กล้าจริงๆ ทุกครั้งที่ฉันเจอเธอ ฉันนั้นไม่กล้าจริงๆ จะต้องทำท่ายังไง จะพูดจะเริ่มยังไง ก็ใจฉันมัน ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหม เพราะฉันทำมันตก ตกลงพร้อมหัวใจ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องๆห้อง 5/2 อีกครั้งหนึ่งค่ะ